สวัสดีนะครับนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพังสมหวังนะครับนะครับผมวันนี้ก็ อ่ะ นะครับมาดูพี่สมหวังของเรานะครับ ว่านอนเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อคืน นะครับพี่ๆครับผม ดูกันนะครับ สมหวัง เอาเสียงหน่อยเร็ว นะครับตอนนี้เราก็จะพาสมหวังไปอาบน้ำ นะครับก็จะพาวันนี้ไปเลี้ยง อ่าจะไปทางแม่น้ำมูลนะครับพี่ๆนะครับเพราะว่ามี ต้นไม้ได้กินนะครับ ก็อยู่นี่ก็ไม่มีกินนะครับผมดู <laughs> นะครับโอ้ยมีแต่ ยาแห้งๆนะครับผม สวัสดีจ้าเร็ว มามา มาเร็ว สวัสดีจ้าก่อนสวยๆจ้าเร็ว เสียง อ่าเสียงดีละเสียงดีละ นะครับผม โอ้ยดูนะครับผมตัวขาวหมดเลยนะครับ <laughs> นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่ๆครับนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับให้ช่องพังสมหวังด้วยครับนะครับผม เดี๋ยว สมหวัง เมื่อคืนเขาอ่าท้องไม่ดี อุ้ย สมหวังจะถ่ายพยาธิอีกแล้วนะครับผม อืมว่าแล้วทำไมสมหวังเมื่อคืนไม่กินหญ้า อู้นี่ออกหมดเลยเออดีมากเลยสมหวัง อุ้ยสมหวังถ่ายพยาธิอีกแล้วนะครับ เออ นะครับผมก็นานแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายพยาธินะครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ค่อยให้เขาถ่ายเองก่อน เดี๋ยวพ่อควานเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ถ่ายพยาธินะครับเราเพิ่งไปผสมพันธุ์มานะครับผม เราก็จะให้อันนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไป อ่ะ เที่ยวแม่น้ำมูลสมหวัง กิน ต้นไม้นะครับผม เครือไม้อยู่แถวแม่น้ำมูลนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่นั่นแหละครับ พ่อควานจะเอาไปล่ามนะครับผมที่แม่น้ำมูลนู่นนะครับผม ไปกันเลยนะครับผม นะครับแล้วก็เดินหานะครับผมอ่าก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ ล่ามเนาะ นะครับผมเป็น นะครับเราก็จะล่ามไว้กับน่าจะเป็นกอไผ่นี่นะครับผม นี่นะครับก็ให้สมหวังเขาเดินกินในป่าไป นะครับผมช่วงนี้ก็อาจไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะครับ นี่ให้กินต้นไผ่นะนะครับผม แล้วก็ได้มีร่มด้วยเนาะ นะครับน่าจะดี นะ ก็บรรยากาศนะครับผม นะครับตอนเช้าๆเจ็ดแปดโมงเช้านะครับพี่ๆให้กินกอไผ่นี้นะครับโอ้สมหวังน่าจะอร่อยเลยลุยไปเลยสมหวัง ลุยไปเลยครับลุยไปเลยไป ไปเลยไปเลยฮะ ลุยไปเลยครับลุยไปเลย เบนเบน เบน นี่ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับพี่ๆครับผมถึงแล้วนะครับ อืม อืม อืมอืม เบน มาตรงร่มตรงนี้ดีกว่า ตรงร่มตรงนี้ดีกว่า ครับเอา ตรงขา ยก ลงก่อนนะครับอึ๊บ โอ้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  โอ้โอ้เข้าป่าอืม โอ้ โอ้ยน้ำอะไร โอ้ยนะครับผม ทุลักทุเลมากนะครับตอนนี้ ฮะ เดี๋ยว โซ่ลงก่อน โซ่ลงก่อนสมังเออดินก็ดินนะครับ อ่ะพวกกันเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะ นะครับผูกสมังไว้ก่อนเด้อล่ามสมังไว้ก่อน นะครับผม นะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูต่อนะครับ นะครับผมนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราล่ามไว้นี่นะครับ สมังกิน นะครับพวกเถาวัลย์นะครับผมแล้วก็นี่ครับต้นไผ่นะครับผม ให้กินอยู่นี่ก่อนนะครับ เพราะว่าก็มีร่มอยู่นะครับผมต้นไผ่เนาะบางต้นไผ่อยู่นะครับผม นะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีหญ้านะครับผมนะครับ เอาข้าวล่ามให้เขาได้กิน นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ให้สมหวังลงน้ำนะครับผมเพราะว่า ท้องเขาไม่ค่อยดีนะครับผมเขาเพิ่งถ่ายท้องนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรา อ่ะล่ามนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาตอนตอนเที่ยงอีกนะครับตอนเที่ยงก็จะพาไปกินน้ำนะครับพี่ๆครับผม นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพังสมหวังด้วยนะครับ นะครับผม นะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับพี่ๆครับผม นะครับ ก็ขอบคุณนะครับนะครับผมก็ ปีใหม่นี้นะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมร่ำๆรวยๆทุกท่านนะครับ นะครับผมไปแล้วนะครับขอบคุณครับ